ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น เอฟ จี เอฟ เจ ครับทุกทีครับ เอฟ เจ นะครับ ตัว J หกสี่ห้า เอ นะครับ ตัวนี้เป็นทรงจัมโบ้นะครับ ไซส์ใหญ่มาเลยครับ top เป็น spruce นะครับ back side เป็น เป็นมะฮอกกานีนะครับ คอก็เป็นนาโต้ ลูกบิดเป็นแบบ close ปั๊ม Yamaha นะครับ โลโก้จะประมาณนี้ครับ Yamaha fingerboard rosewood bridge rosewood ครับ inlay ก็จะเป็น เป็นสไตล์นี้นะครับ inlay สวยงามครับ ตำหนิก็มีเป็นฝ้าครับ แล้วก็มีรอยถลอกบ้างนะครับ เป็นฝ้าข้างหลัง ก็ งานไต้หวันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ้าถ้าส่วนใหญ่ครับ เป็นฝ้าโดยธรรมชาติ อันนี้เปลี่ยนสายใหม่เบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ได้ครับ ชิงต่ำเล่นง่ายครับ saddle ก็ยังเหลือปรับแต่งได้อีกค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ครับเสียงของ เอฟ เจ หกสี่ห้า เอ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ